มองแบบเเสวัสดีครับสบัยดีทาวเวลมาแล้วครับกับทริปนี้นะครับเที่ยวสุขใจนะครับไปถึง12ปันนานะครับทริปนี้นะครับเราก็พาคณะนะครับเดินทางนะครับ3ประเทศเลยไม่ว่าจะไทยลาวจีนนะครับแต่เราขอเริ่มคลิปนี้นะครับที่เมืองหลวงพะบางเลยแล้วกันนะครับเราก็ต้อนรับคณะนะครับที่สถานีรถไฟฟ้าหลวงพะบางนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็พาทุกท่านนะครับเดินทางสู่น้ําตกตาดกวางซีนะครับซึ่งคณะที่เราไปนะครับเป็นคณะผู้สูงวัยนะฮะสวของเรานะครับเราเลยใช้นะครับรถไฟฟ้าขออนุญาตใช้รถไฟฟ้านําทุกท่านนะครับขึ้นไปสู่นะครับชั้นบนสุดของน้ําตกตาดกวางซีก็คือชั้น7นั่นเองนะครับไปยังลานจอดด้านบนเลยนะครับวัยสวของเราสูงวัยของเรานะฮะแต่ก็ มีใจท่องเที่ยวนะครับนี่พามาถึงที่นี่แล้วนะครับบริเวณลานจอดบนชั้น7ของน้ำตกตาดกวางซีจากจุดนี้นะครับเดินประมาณ2 0 0เมตรนะครับก็จะถึงบริเวณน้ำตกแล้วนะครับจุดที่เป็นจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปสวยๆนะครับก็พาทุกท่านนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับแล้วก็ชื่นชมกับธรรมชาติที่สวยงามนะครับแล้วก็เสียงอันกึกก้องของน้ำตกตาดที่นี่นะครับตาดกวางซี ซึ่งในวันที่เราไปนะครับก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งนะครับแต่ก็ยังมีน้ํานะครับมากมายนะครับโดยน้ำตกให้เราได้เห็นความสวยงามของน้ำตกตาดกวางศีที่นี่นะครับเราชื่นชมกับไอเย็นนะครับกับธรรมชาตินะครับรับโอโซนกันสวยๆนะครับหลังจากนั้นนะครับก็พาทุกท่านนะครับไปรับประทานอาหารกลางวันนะครับที่คาเฟ่พูนสุกนะครับวิวเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวเข้าไปติดตามด้วยกันนะครับ มาถึงนะครับก็พาทุกท่านนะครับรับประทานอาหารในห้องแอร์นะครับซึ่งที่นี่นะครับเป็นคาเฟ่นะครับมีทั้งร้านอาหารรมีร้านกาแฟมีที่พักนะครับแล้วก็มีวิวที่เป็นทุ่งนานะครับมีด้วยกันเกือบ300ไร่นะครับแล้วก็มีวิวบรรยากาศแบบนี้ทั้งปีนะครับผมพูดคุยกับเจ้าของนะครับก็ มีวิวแบบนี้ทั้งปีนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะเปส่วนการเก็บเกี่ยวก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึงนะครับความสวยงามอีกรูปแบบหนึงนะครับถ้าได้มาท่องเที่ยวที่นี่นะครับกับคาเฟ่ พูนสุกหลวงพระบางครับหลังจากนั้นนะครับท่าทุกท่านกลับเข้าเมืองมาครับมาที่พผลิตภัณฑ์นะครับหลวงพระบางนะครับซึ่งเป็นพระราชวังเก่านะครับแล้วก็มีที่อดิษฐานนะครับพระบางนะครับซึ่งเป็นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ทุกคนในประเทศลาวนะครับนับถือนะครับหลวงพระบางนะครับก็นับถือด้วยสูงสุดเลยนะครับกับพระบางนะครับที่นี่ก็คือหอพระบางนะครับประโคมกายเท้าถิ่นบรรยายนะครับเดั่งดาวต่างๆ ของเมือหลวงพระบางนะครับแล้วก็จะพาทุท่านเข้าไปเยี่ยมชมในพระราชวังเก่าครับให้เวลาทุกท่านนะครับได้เยี่ยมชมนะครับในพระราชวังเก่านะครับดูความสวยงามของสถาปัตยกรรมสมัยก่อนสมัยโบราณนะครับมาที่นี่ห้ามพลาดเลยนะครับกับที่นี่นะครับหลังนั้นก็พาท่านพักผ่อนนิดนึงกับนะครับคาเฟออเมซอนหลวงพระบางนะครับ หลังจากนั้นก็ไปจุดเช็คอินต่อไปเลยพลาดไม่ได้กับที่นี่ครับวัดเชียงทองนะครับที่นี่ก็อย่างที่ทราบกันานี่ฮะตรงนี้แหละครับป,รป่องเยี่ยมนะฮะตรงหน้าต่างรตรงนี้นะครับรก็มาถ่ายรูป,ปรเ,เช็คอินกัน <บา S 1> ทุกทท่านเลยนะครับไปคูไหครับอาจารย์ขึ้เลยนะหลังจากนั้นครับพาทุกท่านลงที่ท่าเรือนะครับขึ้นท่าเรือ ที่หลวงพระบางนะครับเพื่อจะไปรับประทานอาหารเย็นนะครับแล้วล่องเรือชมแม่น้ําของนะครับรับประทานอาหารไปด้วยจิบจิตเบาๆร้องเพลงคาราเกะร่วมกันสนุกสนานนะครับพักผ่อนผ่อนคลายนะครับสอบฟากฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งเชียงแม่น่งหลวงพระบางนะครับกลางลําน้ําของตัดภาพกันมาตอนเช้าเลยครับกับไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้นะครับที่นี่ครับตักบาดข้าวเหนียวยามเช้านะครับ รวมกันทําบุญนะครับตักบาตรข้าวเหนียวนะครับที่หลวงพระบางแลังนั้นก็พาทุกท่านเดินตลาดเช้าหลวงพระบางนะครับหาซื้ออะไรต่างๆในนาในวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับหลังนั้นก็จะพาทุกท่านนะครับขึ้นรถไฟไป,ไปสู่เมือง12ปันนาสวัสดีสู้เจ้าซุกสบายดียินดีต้อนรับสุ้เจ้ามาแอวเมือง12ปันนาขข่จื่อว่าอิตทิบ คลิปต่อไปนะครับเราไปดูครับว่าที่12ปันนามีอะไรสนุกสนุกให้รอเราอยู่นะครับ <S <S คลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีทับเวลครับ